กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ มาพบกับผม SCP Gamer ซึ่งผมไม่มี Roblox ผมก็เลยแต่งเป็น SCP ไม่ได้ โอเคมา เดี๋ยวถ้าเจอคู่เดี๋ยวผมจะตัดไป โอเค ผมเจอคู่ละ
กังเตแล้วต้องกินให้หมดแก้วเนี่ยนะ
นะโอ้โหเฮียรถเฮียอะไรวะน่ะ
ได้ยังไงล่ะแอดก็สงสัยก็เลยไปถามมา
โอ้ มี ผมมี skin รถด้วยเหรอเกมเนี้ย ผมเพิ่งรู้
คนชงเหล้าอะไรกับเจ้านายอย่างวันต่อวันแค่
ถ้าใครรู้มันเปลี่ยนยังไงก็บอกด้วยนะ
พวกแล้วได้เงินมาแล้วนะครับ
บอก เผื่อผมมี Robux ผมจะได้ไปซื้อได้
เงินเดือนนี้เนี่ยมันก็น้อยเท่าแกลบเลยครับ
โอ้โห
เอาจริงๆเงินเดือนเกาหลีใต้ถ้ามาเทียบกับเงินเดือนประเทศไทยเนี่ยมันก็เยอะ
แต่ไม่เหมือนทุกคลิปที่เล่น Roblox นะ ผมปิดเสียงอะ
ที่นั่นเนี่ยมันก็แพงกว่าประเทศไทยมากเหมือนกันนะครับ คนเกาหลีใต้ก็เลยบอกว่าอย่าคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองครับโดยเฉพาะ
เดี๋ยวถ้าเกิด อะไร เฮ้ยอย่าลนอย่าลน
เนี่ยเขาบอกว่าแค่เช่าบ้านยังแทบจะไม่มีตังค์จ่ายเลยนะครับ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่มี FC หรอกเพราะไม่มีคนรู้จักผม
นอกจากนั้นเพื่อนแอดก็ยังบอกด้วยว่าเมืองไทยนี่ดีกว่าเยอะนะคือถึงแม้เองจะอยู่กรุงเทพก็เถอะแต่เองเนี่ยก็ยังสามารถเดินออกไปกินข้าวแกงข้างนอกได้ทุกมื้อร้านถูกๆข้างทางมันก็มีแต่ถ้าว่าถ้าหากพวกเขาได้ไปกินข้าวนอกบ้านที่เกาหลีใต้ทุกวันส่วนใหญ่แล้วพวกเขาตายครับจำเป็นจะต้องทำอาหารกินเองที่บ้านบ้าง
เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยอย่าดิ
ไปว่า
เอาเฮ้ย
งานนะครับมัน
ทุกคน
ผ่าน step ความรัก
ไม่นะ
นั่นก็คือเรื่องราว
ผมทำงานเข้าแล้วเพื่อนผมหายตัวไป
มาตรฐานความงามและการศัลยกรรมของเกาหลีใต้นั่นเอง คือเชื่อได้ว่าทุกๆวันนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
ไม่นะ อย่าตก ไม่
เกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการศัลยกรรมของโลกครับเพราะว่ากว่า 24% ของการ
โอเคตัดไปอีกรอบซึ่งไม่รู้เป็นไรบั๊กอะทุกคน
ใครที่ทำการศัลยกรรมมาสัก 10 คนนะครับ
ผมบั๊กผมเกิดไม่ได้ทำไมเกิดไม่ได้
คนในนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับ
นั่นเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ โอเคผมกลับมาละ
เคี้ยวเลยทีเดียวแล้วไอ้การผ่าหน้าโมหน้าของเกาหลีนะครับมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ผู้หญิงด้วยนะ
เมื่อกี้ ผม ไม่รู้บั๊กอะไรเกิดไม่ได้ นั้นตัดไปตอนมีคู่ โอเคผมเจอคู่ละ
แอบลองในการเป็นตัวเอง
งั้นถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย
หน้าตาไม่ดีผิดแต่
เฮ้ย
ว่าแต่งตัวสกปรกเดินมาหาเนี่ย
น่าจะตายแต่เริ่มเลยแหละ
แวบแรกสมองเราคิดว่าอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็จะต้องมีความคิดแบบลดค่าคนคนนั้นอยู่บ้างใช่ไหม
โอเคมา ไปกันต่อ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 
ครับ เขาก็บอกว่ามันก็เป็นสาเหตุเดียวกันกับเวลาสมัครงานนั่นแหละ
นี่เพื่อนเฮ้ยได้เวลาแกล้งคนแล้วสินะ
สมัครงานนะครับ
ดีนะผมสุ่มได้สิ่งนี้C4 โยนไป
เจรนาแต่ละคนเลยว่านิสัยคนคนนี้เขาเป็นยังไงเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ต้องรับมาวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100
ป้องไม่ได้อะ เอาไป บุ้ม
ครับดังนั้นเองไอ้การรับคนที่หน้าตา
ตาย โอเค
แรก ที่เขาใช้
งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย บายบาย